สวัสดีค่ะ
ทำอะไร
บรรยากาศยามบ่ายอากาศหนาวนะคะ
มาเก็บอะไรอีกแล้ว
อากาศหนาวตอนนี้ก็รอมินน้อยนะคะ เดี๋ยวมินน้อยเลิกเรียน แม่ดาก็ เห็นผักนะคะ ริมรั้วนะคะ สวยงามก็
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้ค่ะ ต้องเก็บแล้วค่ะ
เอาอีกแล้ว
ระหว่างรอ
รั้ว รั้วกินได้อีกแล
เออ้ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ
ว
ยอดกำลังงามนะคะ ต้องเก็บไม่งั้นเดี๋ยวยอดไม่สวยค่ะ
อืม
ถ้าไม่เก็บยอดไม่สวยนะคะอุ้ยยอดกำลังงามแท้ นี่
เอ้าทำไมไปคนละฝั่ง
แอน ฮะ
ทำไมไปคนละฝั่ง
นี่ แอน โอ้ย
ฮะ
แอนแกงเลียงเป็นไหม
แกงเลียงเจก็แกงเป็นแต่ว่ามันต้องมีวัตถุดิบ
นี่ไง เพราะว่า
มันอร่อยเด้แกงเลียง
ถ้าไม่งั้นมันจะขึ้นต้นไม้นะมันจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้นู่น ก็เลยต้องเอาเอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา
บอรอรับนิดน้อย ไม่ตรง ตรงตรงนี้มันเหมาะเด้
โอ้โหมันขึ้นไปสูงเลย เอฟ ซี เอ้ยคุณน่ะ
บอ บอกว่ามารับนิดน้อย
มันขึ้นไปสูงแล้วคุณน่ะ
เพราะมันไม่มีคลิปอะไรนี่
ยอดใหญ่ๆนี่
วันนี้เฝ้าโดมมันไม่มีคลิปอะไรที่ไหน
โอ้ยยอดงามๆ
ก็เลยชวนป้าดามารับนิดน้อย
อ้าถูมันขึ้นไปคุณอ่ะ โอ้ยต้องเอาลงมาแล้ว
กี่ร้านแล้วบอก
ต้องเอาลงมาแล้วมัน
อืม หนาว
มันจะขึ้นไป
วันนี้เขาเลี้ยงหมูกระทะเด้อ วันเกิดแม่สาคร
โอ้
เขาเลี้ยงหมูกระทะลุงลุงก็ซื้อมาจากนู้นแล้วป้าป้าแตน เออดูคลิปป้าแตนอยู่
นี่
เออนั่นแหละตำรวจมาบอกไง
มันขึ้นไป โอ้มันขึ้นไป
เออเขาบอกว่าเลี้ยงหมูกระทะ อะไร
เราต้องเอามันลงมา
เดี๋ยวก็มา
อาด หนึ่งก็ได้แกงก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ้าวแล้วคนโอ้กินไม่เก่ง
ยอดงามกระดอกเลย กินได้หมดเลยนะ ผักใบสีเขียว
เหรอ อ้วนบอกแล้วพี่เปลี่ยนเธอเหมือนเดิมไม่มีว่าไม่มีว่าแต่พี่นั่นแหละอ้วนเหมือนเดิม
ยอดงามขนาด ยอดอ่อนๆเลยนะนี่ตำลึง
เออ
ตำลึงยอดทอง
อ้วนหน่อยไม่แน่นะแม่เจ้าอาจจะ
อาถึง
แบบรู้จักลูกเนาะเพราะลูกอาจจะ เออเห็นตัวขนาดนี้แต่พอนี้
ดึงเอาดึงเอาเลยนะงามเลยนะเนี่ยเอฟซีเอ้ย
มาก็รู้แต่เออลูกฉันอ้วนอะไรเงี้ย
นี่ เราเอาไปซ่อมไปเด็ดมันก็งามแล้วนี่
เนาะ
ตำลึงยอดทอง
โอ้ ของของเต็มเลย
โอ้โห มาแล้วมินน้อย
กิ้งชูกิ้ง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 
โอ้โห คนไปรับก็ <laughs> คนไปรับก็ลีลาซะเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ทำไมใครมารับหนูเยอะจังเลยใครมารับหนูเยอะจังเลย้อันนี้
โอ วันนี้มีหน้าล่ะเขาถึงยิ้ม
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
เขาเห็นเขาเห็นแม่เขาอยู่เขาเลยยิ้มเลย
เฮ้ยใครมารับอ่ะจะไปรถคันไหนมีสองคันมีสองคันให้เลือก
ไปคันไหนดี
เอ๊ ไปกับอีแม่
ไปกับแม่
เอฟ ซี นี่นี่อีแม่มาตั้งทารอลูก
เอ้าทำไมไม่มีที่นอนล่ะ
เอา
ฮะยังไม่ปิดเทอมบอก
ไม่ที่นอนก็ต้องเอามาซักทุกอาทิตย์ไง
เอ้าที่นอนนะลูก
แกไม่หยิบมาเหรอ
อ่ะครูไม่ได้ยื่นเลย อ่ะครูไม่ได้ยื่นให้ไงก็เลยงง
สงสัยไม่ได้สีรถที่นอนก็เลยไม่ได้ซัก
อืมอืมพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนะ พรุ่งนี้วันเสาร์นะไม่ต้องไปโรงเรียนนะพรุ่งนี้ หนาวหนาวอ้าวมินน้อยบอกหนาวหนาว
อ้าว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 
หนาวหนาวกอดแม่เลยลูก
อื้อหือหนูรักแม่หนูรักแม่หอมแม่สิคะ
ไปเปลี่ยนชุดนะ เราก็รักมินน้อยนะ เราขอกอดหน่อย เราหนาวเหมือนกันอุ้ยทำไมกอดมินน้อยอุ่นจังเลย
หนาวไหมหนาวไหม
อืมเราก็หนาว เราก็หนาวนะตัวเอง อืม
โอ้มีน้อย
อืม
ดอกไม้น่ะสวยเหมือนมีน้อยเลย
เฮ้ย
พาดูสิ
สวยมากเลยเนาะ สวยมากเลยไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้
ถ้ามีน้อยเข้าไปตรงนั้นนะเซลฟี่นะสวยมากเลย
อืมเซลฟี่สวยมากเลย
ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
เออเออเออ
อ๋อยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
เออ
ชุดเข้าสี
หนาวลูกหนาว
สีเสื้อเข้ากันกับดอกไม้เลยนะ
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนก่อนเราจะได้ชุดเล่นมาเล่นกัน คืนนี้เขากินหมูกระทะ เขากินหมูกระทะ บูบูใครซื้อมาให้
โอ้เสื้อลาบูบู
ใครซื้อลาบูบูมา
ใครจะเป่าเค้ก <laughs> โอ้โห มีน้อยเป่าเค้กเลยโอ้โหเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
วันนี้มินน้อยจะเป่าเค้กให้คุณแม่สาครหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาจะมีเค้กให้เป่าหรือเปล่า ใช่ไหม เออหรือว่าเลี้ยงหมูกระทะเฉยๆ เออโอ้ยถ้าใครเป่าเค้กมินน้อยจะเป่าทุกครั้งเลย <laughs> วันเกิดใครก็แล้วแต่
ลูกฝันได้วันเกิดหนูเอง
เอ
โอ้
อหนูฝันได้วันเกิดหนูอีกแล้ว
ฝันว่าได้เป่าวันเกิดหนูเองเพราะฉะนั้นให้แม่ซื้อเค้ก
สงสัยจะได้เป่าเค้กอีกแล้ว
ให้ป้าแอนไปส่ง
โอ้โห ดอกโม่นะคะ
ให้ป้าแอนไปส่งไหม
หอมหอม
เออ
เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ดก
อือ
เปลี่ยนใจแล้ว
อุ้ยเปลี่ยนใจแล้ว
โอ
เปลี่ยนใจแล้วไป
้ สงสัย จะได้เป่าเค้กแล้วก็เลยเปลี่ยนใจ
อืมเดี๋ยวเราไปรอแม่ที่บ้าน
<laughs>
เราไปรอแม่ที่บ้านเนาะ
อ่ะไป
ไป
บายบาย
เพราะว่าเราจะได้ไปเราไปเตรียมกินหมูกระทะไง
หนาวหนาวหนาว
หนาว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 
ไป บายบายป้าดากัน
บายบา
บายบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ย ไปไปไป
ไป
อือหือมินน้อยไปแล้วนะคะ เราก็เข้าสวนดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ โอ้ บานสวยทั้งวันเลยนะคะ เอฟ ซี สวยจริงๆ หญ้าก็ยังเอาออกไม่หมดนะเนี่ย ดูยังไงก็สวย แต่หญ้าก็สวยหญ้าก็เขียว ดูยอดตำลึงนะคะงามงามนี่ แล้วก็กำลังออกลูกอ่อนๆด้วย ลวกก็อร่อยนะคะแกงก็อร่อย ดูสิข้างบนนะคะ ทั้งยอดตำลึงทั้งยอดกระทกลก งามไปหมดเลยนะคะ ปะว่าแล้วก็เก็บเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมันจะไม่สวยกำลังงามนะคะ หนาวหนาวนะคะวันนี้ต้องออกกำลังกายแล้ว ต้องทำงานออกกำลังกายแล้วหนาวมากเลย นะ นี่ ยิ่งเก็บก็ยิ่งงามนะ เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละ ผักริมรั้วริมสวนนี่แหละ เอฟ ซี เอาไปอ่อมใส่กระดูกหมู เขาเรียกว่าผักสวนครัวรั้วกินได้ เอาไปปลูกรั้วป้าเนาะ มันก็จะขึ้นตามริมรั้วเราก็เก็บ ไปลวก เก็บไปอ่อมใส่ไก่นะคะ เอฟ ซี อ๋อ ยอดงามขนาดเลยนี่ ยอดขาวๆยอดขาวๆอวบๆอ๋อ ยอดใหญ่ๆยอดใหญ่ๆขาวๆ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน ก็เก็บประจำนะคะ มันจะได้ไม่ขึ้นสูงนะ ถ้าเราไม่เก็บมันจะขึ้นไปพูน มันจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะกินไม่ได้ ก็จะไม่ได้กินมัน สะออน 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 มันงาม นี่แหละ หาอยู่หากิน เก็บผักริมรั้วริมสวน เดี๋ยวจะเอาไปปลูกไว้หลังบ้านอยู่ อืม เราไม่ต้องซื้อเลยนะ เอฟ ซี นะ ผัก ผักริมรั้วริมสวนของเรา สมงามแท้นี่ ป๊าดสวยบ่ สวยบ่ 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 ยังไม่หมดเลย สวยบ่ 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 อ้าว ตำลึงยอดทองงามงามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลง แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยอดตำลึงของเรายอดขาวๆอวบๆแซ่แกงแซ่บๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ